แล้วก็สามให้สาวมาก่อนนี่เดี๋ยวไปถามว่าแบบเราต้องรวบรวมให้เขามีหลายๆกระทงให้เขาดิ้นไม่หลุดด้วยใจฟู
เลหวานซะด้วย เอาเฉยเลย
เออคงให้เขาดิ้นไม่หลุดด้วยใจฟู
เอาเฉยเลย
เออ แล้วก็แอบตามไปเรื่อยๆต้องอยู่ข้างพี่นะต้องแบบว่า
ได้เลยค่ะ
เห็นเห็นอะไรต้องแบบถ่ายรูปมาต้องไม่เข้าข้างคนอื่นไม่ต้องเข้าข้างพี่หานะ
ได้เลย
โทรมา
ก่อนหน้านั้นคนที่ชอบฟ้องน่าจะเป็นเอเรียลป่ะเอเรียล
ฮัลโหลพี่หาดว่าไงคะ
ปังเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะพี่เปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวไปทั้งทั้งปังทั้งลูกกันแหละ
ฉันมาให้เธอ ได้ค่ะ
อืมชวนเที่ยวไหน
แต่งแต่งตัวสวยๆเลยนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวไปเที่ยวคลับไปเที่ยวคลับไนท์คลับ
หรอ ได้ได้ได้
ฝากฝากพาเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้หล่อๆหน่อยไปเที่ยวไนท์คลับอ่ะคนเขาจะได้แบบ คนจะได้แบบ
ขอให้ฉันได้ลอง
แบบรู้สึกดีรู้สึกดี
หรอโอเคได้ค่ะได้
ของฉัน
พี่ชายหาดบอกว่าจะให้พาจะพาไปเที่ยวผับให้ไปแต่งตัวสวยๆเดี๋ยวใจฟูเราไปด้วยกัน คุณมาลี
ว่าไงคะ
ฟังขอถามหน่อยได้ไหมเมื่อกี้อะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะฮัลโหล
คะ
ฮัลโหลครับพี่ปัง
อ่า ว่าไง
อาจบอกว่าจะชวนเด๋อไปเที่ยว
เออรู้ละเมื่อเมื่อกี้พี่หาชวนปังละ
อยากให้เธอลองรัก
โอเค
เด๋อไม่น่าได้เที่ยวดีๆน่าจะเที่ยวปะการังนะ
เหมือนครั้งแรกที่เธอได้
อ
พื บ
ม
รัก
ทำไมต้องได้เที่ยวปะกะ
เขาจ้องทำร้ายลูกตัวเอง
เขาจะทำร้ายเด้อเหรอแต่เขาชวนปังไปด้วยนะ
เมื่อเธอทุกอย่างมองฉันที่หัวใจ
เขาน่าจะแบบดึงตัวออกมาหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่าเด๋อเขาบอกว่าเหมือนเห็นชะตาตัวเองอยู่อะเหมือนเด๋อไปทำอะไรไว้สักอย่างให้พี่หาด
และลองรักด้วยหัวใจ ละ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
หรอ
เธอ
จะโดนกระทืบ
รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอ
อืม ยังไงดีดาร์ก
สักครั้งและรู้ไว้ว่า
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยว
คนที่อยู่ข้างเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเพื่อจะรักเธอ
แค่นี้ก่อนนะ
โอเค
และ
คุณมาล
ไม่มีวันทำเธอ
ี
เสียใจว่าไงคะ
เอาปังขอถาม
เออ
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกค้าคุยอะไรนะ
เออเออ
ทิปสองร้อยอาทิตย์
ขอบคุณครับ
มี
ขอบคุณครับ
พี่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาร้องต่อนะคะคุณผู้ชายอ่ะอะไรอะไรนะคะถ่ายรูปคู่กับใครนะคะ
ต้องให้พันหนึ่งใช่ไหม
เมื่อกี้มีเอ่อคุณเอด้าค่ะเขาถ่ายรูปพี่ชายหาดมาให้ปางแล้วแล้ว
ใช่ใช่
ที่ชายหาดคือใครคะ
ปาง คนที่ใส่กางเกงแบบชายหาดอะกับมากับนุ่นเนียมากับเอ่อ
เออ
พี่ตั๊ดเมื่อกี้ค่ะ
ที่ใส่สร้อยคอเรืองแสงอะ
เออใช่ใช่ขายข้อสร้อยคอเรืองแสงเสียงเข้มๆหน่อยเขาเข้ามาคุยอะไรกับคุณมารีหรือเปล่า
เออ เออ จำไม่ได้อ่ะเออตอนเนี้ยลิยังนึกหน้าคนไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อมีใครเข้ามาจีบคุณไหมวันเนี้ยหมายหมายถึงที่เมื่อกี้ช่วงก่อนรีนิดเดียวอะ
อื มไม่นะคะ
มีปะ ไม่มี
พี่
ไม่
ใช่ไหม
มะลิพี่เขาพี่เขาถามชื่อพี่มะลิป่ะ
ไม่
เขาถามว่าไงเขาถามว่าไง
มีมีคนถามชื่อใช่มีคนถามชื่อ
อืมแค่ถามชื่อใช่ไหม
เป็นคนเสียงเข้มเข้มอ่ะ
อืมเขาถาม
ผมสีดำหรือเปล่า
ถามชื่อเฉยๆใช่ปะ
น่าจะใช่หน้าหน้าหน้าแก่อะหน้าหน้าหน้าแบบไม่ใช่หน้าสามเอ็ดอะ
หน้าแก่เหรอ
เออใช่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 เขาหน้าไม่ใช่หน้าสามเอ็ด
น่าจะแค่ถามชื่อป่ะมู
สวัสดีครับพี่เมล
อ๋อ
มู
สวัสดี
อ๋อ
ใช่
ครับ
ถามชื่อเฉยๆโอเค
ครับถามชื่อ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอ้ยปังขอฝากหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดวันหลังอะ เห็นผู้ชายที่ชื่อชายหาดอะคนที่แบบเออใส่กางเกงแบบเหมือนกางเกงไปเที่ยวชายทะเลกับชุดแบบเคียวสวยอะไรอย่างเงี้ย
เมลอนเหรอ สวัสดีจ้า
ถ้าเห็นนะถ้าเห็นเขาคุยกับสาวหรืออะไรเงี้ยช่วยถ่ายรูปแล้วก็แบบ
อุ๊ย
จำไว้ให้หน่อยแล้วก็มาบอกปังได้ไหมอะ
อุ๊ย
ไว้ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบรูปแบบรูปดีวลีเด็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีพยานยืนยันหลายคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปังเอาเงินให้
ได้เลยครับ
อุ๊ยปังเกิน
อุ๊ย
เดี๋ยวตบรางวัลให้อย่างงามเลย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปังหารางวัล
ใจเย็นๆนะ
ได้
ให้
ครับ
ครับ
แต่ว่า
แค่ถามชื่อนะคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละแบบถ้าเกิดเขามามามาแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเตาะคนแถวแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บหลักฐานไว้ให้หน่อย
เอ้ยแต่แต่พี่ชายหาดเป็นคนดีนะ
ได้เลยครับ
มันเป็นคนดีอะไรปังเห็นเขาให้สาวกอดต่อหน้าเลย
ขนมปังเขาไม่ทำอะไรแบบ เออ เออ
เดี๋ยวฝากฝากถือไว้ก่อนนะถ้างั้นนะ
เอ้ยแต่เขาเป็นคนดีนะพี่
โอ้
เดี๋ยว
ชาย
my god
แล้วเขาก็ทำรูป
พี่
เอาเฉยเลยทำไมอ่ะ
หัวใจให้กับสาวอื่นด้วยนะเมลอน
เดี๋ยวไปฟาร์มแล้ว
ทำผิดหรือเปล่าจริงๆจะอาจจะทำแบบ
แล้วเขาก็แบบไปกอดสาวอื่นในโรงพยาบาลด้วยนะส่งรูปมาให้ดู
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ปังถ้าจะจ้างบาร์เทนเดอร์ก็สักหน่อยไหมคะแบบว่าสักสิบแก้วอะไรอย่างงี้
ฮะสิบแก้วอ๋อ
เราจะคอยเป็นหูเป็นตาให้เลยค่ะ
อ่าได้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 เอามาสิบแก้วเท่าไหร่อ่ะสิบแก้วเท่าไหร่เนี่ย
จริงค่ะจริง สองพันครับ
อ๋อเอามาสิเอามาสิเอาไปยัดใส่รถได้ไหมอะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ใส่รถได้เปล่าอ่ะ
ใส่รถไม่ได้ครับแต่ใส่ตู้ได้
ได้เดี๋ยวปังไปใส่ตู้ก็ได้อะกระเป๋าสองใช่ไหม
อ้าวถึงไหนแล้ว
ฟูไปเพิ่มมูลค่าให้ได้นะอันนั้นนะ
เอ้ยมันไม่อ๋อไม่ถึงอ่ะต้องเดินเข้าไปเดินออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าเดี๋ยวหนูไปหาค่ะ
อ๋อโอเค
เฉาก๊วยล้วนเลยได้หรือเปล่า
ถึงไหนแล้ว
อ่านั่นใช่
โหเต้นแรงมากเลยครับ
อะไรนะคะ
หืม
อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน
นี่นี่ฝากบอกบาร์เทนเดอร์คนอื่นด้วยนะ
แต่จะรู้บ้างไหม
ได้ครับ
แบบว่าให้ตามดูคนไหนมีรูปนะขอคนเดียวนะไม่ใช่ว่าเอามาแบบทุกคนรูปเดียวกันสิบคนนี่ก็ไม่ไหวนะ
ฉัน มองมาที่เธอ
ได้ครับได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวบอกให้เลยครับ
คนที่อื่นแค่
โอเค
เบอร์พี่ปัง
สิ่ง
ขอบคุณครับ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ปังเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์สี่ห้าค่ะ
อ่ะใช่ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
ครั้งแรกที่เธอ
ขอบคุณค่
ไปกันใจ
ขอบคุณนะค
ะ
ฟูขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะคุณมารีขอบขอโทษที่รบกวนแต่ถ้ามีนะถ้ามี
ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาแบบ บอกได้เลยนะไป
โอเคค่ะ
เราต้องหาพรรคพวกเพราะฝั่งโน้นอ่ะเขาดูมีพรรคพวกเยอะไอ้ใจฟู
อ่าใช่
เราเราต้องแบบหาพรรคพวกตามหน่วยงานไม่ว่าจะแบบหมอ
โอ้ยเชฟเชฟข่าวไวมากเชฟข่าวไวมากจะเชฟแบบเชฟข่าวไว
หมอน่าสนใจ เออ เราต้องแบบไปแจกสวยตามหน่วยงานเลย ถ้าเกิดเขามีรูปมาให้เราก็ให้สักหมื่นสองหมื่นอะไรงี้เอ
สุดยอด สมาคมเมียหลวง
อ ใช่ปะ เออหมื่นสองหมื่นก็น่าจะได้อยู่เขามีรูปมาให้อะไรเงี้ยขำๆรูปละหมื่นไป
แล้วก็ไปเก็บตังค์ที่พี่ชายหาด
<laughs> เออน่าสนใจ เดี๋ยวปังจะไปทุกหน่วยงานเลยใจฟูเดี๋ยวเรา เราไปเปลี่ยนชุดก่อน เราต้องตามน้ำไปก่อนไว้ใจฟูว่าเขาบอกว่าจะชวนไปเที่ยวให้แต่งตัวสวยๆปังว่ามันทำแหม่งทำแหม่งว่าใจฟูเอาเพนไปด้วยดิ
เป็นชุดก่อนเหรอ เอาได้เลย ไปเที่ยวเหรอ สวยๆด้วย เซ็กซี่ด้วยไหม
ปังรู้สึกว่ามันทำแหม่งเอาเพนกับอีเดไปด้วย
เอาเพลงไปด้วยเนาะได้
ใช่ใส่ส้นสูงเท่านั้น ชวนแบบแต่งตัวสวยๆพร้อมเด๋อ
ได้ได้
ต้องลอบฆ่าปังแน่เลยวะเจฟู
เฮ้ยเขาจะทำแบบนั้นกับพี่ปังเหรอ
ไม่รู้แต่เจฟูต้องเข้าข้างพี่ สีขาวแล้วกันเนาะ
หรือแม้ก็กระโปรงแม้กระโปรงแม้พี่ปังปกติใส่กระโปรงหรือเปล่า
ไม่เคยใส่เลยอะดิกระโปรงอะ
ลองไหมลองไหม
กระโปรงเหรอเมียวทำแมททำแมงหน่อยจะได้แบบเวลาถ้าสมมติแบบเขาลอบสังหารปังเนี่ย
ใส่เลย
ก็ปังอาจจะ สวนได้อะไรอย่างเงี้ยเออใส่กางเกงให้มันถนัดถนัด
ได้เลยงั้นไปซื้อเพนเดี๋ยวไปเอาเพนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเพนกับเอดีไป
ไปซื้อแบนเดดว่าจะเอาไปเผื่อเด๋อเพราะว่าเด๋อไปด้วยเผื่อเขาจะลอบสังหารลูกแล้วก็เมีย
ได้ได้ได้ เอาได้ได้ โอ้ยจะทำ <laughs> จะสั่งหาลูกเลยเหรอ
ไม่รู้เพราะเขามันทำแหม่งทำแหม่งมันก็เมื่อกี้ดาก็บอกว่าเหมือนเขาจะทำเอาเด๋อไปทิ้งน้ำปังก็เลยอยู่ดีก็ฉุดคิดขึ้นมาว่าไม่เดี๋ยวมันจะลอบฆ่ากูวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เราอยากให้เขาฆ่าเราได้เจฟูเสียระบบหมด
นี่ครอบครัวแบบไหนเนี่ย เป็นคนคนจางเหรอ
อืม
ช่วงนี้ก็ปกติ
ตอนแรกปังก็ไม่ได้คิดนะพอแบบเมื่อกี้ดาโทรมาแล้วก็แบบว่า พูดประมาณแบบว่า เขาแบบจะเอาเด๋อไปดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยปังก็เลยแบบมีความคิดว่าเอ๊ะมันทำเหม่งทำเหม่งว่าก็ตอนแรกจะชวนเด๋อคนเดียวด้วยแล้วก็อยู่ดีๆก็ ชวนปังแล้วให้แต่งตัวสวยๆทุกคนว่าแปลกๆป่ะ มันแปลกตรงคำว่าแต่งตัวสวยๆนี่แหละ
เรียบร้อยค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่ชาหาด
เสร็จยังจ๊ะ
อ๋อแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง